ชนะเลิศ
พี่เข้าใจไหมยกป้ายคือเราจดคะแนนไปหมด
ได้แก่
พอยกป้ายเรา
หมายเลข
จดคะแนนได้หมดเวลายกป้าย
ใช่ มันชัดเจนอยู่แล้วไง
คือ การยกป้ายมันชัดเจนพอคะแนนมันเท่ากันปุ๊บ
13กวินธิดายอดเมืองครับ
ก็ต้องให้คนหนึ่งที่สองคนหนึ่งก็ต้องเป็นที่สามแล้วกรณีไม่เท่ากันก็ต้องเป็นที่สี่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะถูก
ใน
มันต้องเป็นอย่างนั้น
รางวัลนะครับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งซึ่งก็จะได้มีการมอบรางวัลกันอีกสักครู่หนึ่งนี้แหละนะครับ ก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข3นะครับยินดีกับน้องปยุดาชุมเชื้อด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับ ในช่วงนี้ ก็จะเป็นการมอบมงกุฎสายสะพายแล้วก็ รวมไปถึงถ้วยรางวัลนะครับ ให้กับน้องกวินธิดานะครับผู้ชนะเลิศของเรา ในรุ่นเด็กหญิง9ถึง13 ปีนะครับมงลงเป็นที่เรียบร้อย รับถ้วยรางวัลครับแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันในช่วงนี้ครับ เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับต่อไป